ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສຳລັບວິດີໂອນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາແນະນຳໂປຣແກຣມລະບົບຈັດເກັບເອກະສານຂາເຂົ້າຂາອອກຂອງກົມໃຫຍ່ເສນາທິການ ໃນລະບົບນີ້ຂ້າພະເຈົ້າແຍກເປັນສອງຜູ້ໃຊ້ງານຄືຜູ້ຄວບຄຸມລະບົບ ແລະກະຜູ້ໃຊ້ງານທົ່ວໄປກໍໝາຍຄວາມວ່າພະນັກງານເນາະ ໃນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະເຂົ້າໃນນາມຂອງຜູ້ຄວບຄຸມລະບົບເນາະ ປ້ອນຊື່ແລ້ວກໍລະຫັດຜ່ານລົງໄປເນາະ ເມື່ອເຂົ້າມາຈະພົບກັບໜ້າລາຍງານ ລາຍງານເອກະສານຂາເຂົ້າມີຢູ່ຈັກສະບັບ ເອກະສານຂາອອກນີ້ມີຈັກສະບັບ ໜັງສືເຊີນມີຈັກສະບັບ ພະນັກງານມີຈັກຄົນເນາະ ອັນນີ້ເຮົາສາມາດເປີດເບິ່ງລາຍລະອຽດໄດ້ເນາະ ຄືເອກະສານຂາເຂົ້າມີຢູ່ສອງສະບັບເນາະ ເຫັນບໍ່ເນາະ ມັນຈະເຫັນອ່າລາຍງານຂໍ້ມູນອອກມາເລີຍເນາະ ຕໍ່ມາ ເອກະສານຂາອອກເນາະ ເອກະສານຂາອອກນີ້ມີຈັກສະບັບເນາະ ມີໜຶ່ງສະບັບເນາະ ມັນຈະຂຶ້ນມາໂຊເລີຍອ່າ ມາເບິ່ງໜັງສືເຊີນ ໜັງສືເຊີນນີ້ມີຈັກສະບັບ ໜັງສືເຊີນມີຢູ່ສອງສະບັບເນາະ ມັນຈະຂຶ້ນມາເລີຍ ແລ້ວກໍພະນັກງານ ພະນັກງານນີ້ມີຈັກຄົນອ່າ ພະນັກງານນີ້ມີຈັกคนเนาะ ມີຄົນດຽວເນາະ ແລ້ວເຮົາມາເບິ່ງປຸ່ມຫຼືວ່າຟອມເນາະ ຟອມບັນທຶກຂໍ້ມູນເນາະ ຫຼືວ່າເພີ່ມຂໍ້ມູນ ໜຶ່ງກໍຄືບັນທຶກປະເພດເອກະສານ ສອງອ່າ ບັນທຶກພະແນກ ສາມກໍເປັນການບັນທຶກອົງການປະກາດໃຊ້ເນາະ ສີ່ກໍເປັນການບັນທຶກເອກະສານຂາເຂົ້າ ຈະມີຟອມ ຟອມບັນທຶກເອກະສານຂາເຂົ້າເນາະ ແຕ່ເລກທີ່ຂາເຂົ້ານີ້ໝາຍຄວາມວ່າຈະເປັນເລກທີ່ແບບ auto ເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ເກນອອກມາເນາະ ຖ້າວ່າມີເລກເອກະສານອ່າ ສູນໜຶ່ງ ສູນສອງ ສູນສາມ ເນາະ ມັນຈະເກນໃຫ້ອັດຕະໂນມັດເລີຍ ໃນຟອມເອກະສານຂາເຂົ້າມີຫຍັງແນ່ເນາະ ເລກທີ່ຂາເຂົ້າ ອົງການປະກາດໃຊ້ ເລກທີ່ເອກະສານ ວັນທີອ່າ ວັນທີເດືອນປີເອກະສານ ຜູ້ເຊັນເອກະສານ ປະເພດເອກະສານ ເນື້ອໃນຫຍໍ້ ແລະກໍຜູ້ກວດເອກະສານ ຜູ້ອະນຸມັດ ຄຳເຫັນ ຜູ້ເອົາເອກະສານ ວັນເດືອນປີເອກະສານ ໝາຍເຫດ ແລະກໍໄຟລ໌ເອກະສານເນາະ ແລະກໍເອກະສານຂາອອກເນາະ ຟອມເພີ່ມຂໍ້ມູນ ຈະມີຫຍັງແນ່ ມີເອກະສານຂາອອກ ອ່າ ເລກທີ່ຂາອອກເນາະ ວັນທີ່ອອກເນາະ ປະເພດເອກະສານ ເນື້ອໃນເອກະສານ ພະແນກເນາະ ເລກທີ່ພະແນກ ວັນເດືອນປີພະແນກເນາະ ຊື່ເຊັນຂອງພະແນກເນາະ ແລ້ວກໍຜູ້ອະນຸມັດ ແລ້ວກໍຄຳເຫັນ ຫຼືວ່າຄຳເຫັນຊີ້ນຳຫັ້ນແຫຼະ ຜູ້ເອົາເອກະສານເນາະ ວັນເດືອນປີເອກະສານ ໝາຍເຫດ ແລ້ວກໍເລືອກໄຟລ໌ເອກະສານອ່າ ถ้าเราอยากเบิ่งเนาะ ข้อมูลเนาะสามารถเบิ่งแสดงข้อมูลได้อยู่นี่เนาะของเอกสารขาออกเนาะจะมีอยู่จักฉบับเนาะมีอยู่สองฉบับมันจะขึ้นมาเลย เนาะเอกสารขาเข้าก็คือกัน เนาะมีจักฉบับจะขึ้นมาเลยเนาะหนังสือเชิญก็เช่นเดียวกัน เนาะมีจักฉบับ เนาะจะขึ้นมาเลยเนาะ แล้วข้าพเจ้าจะ มา แนะนำว่าโปรแกรมเอกสารขาเข้ามันมีหยังแหน่เนาะที่เราจะ ได้เพิ่มเติมหรือว่าทาง หมู่เพื่อนอยากให้ข้าพเจ้าเพิ่มเติมหยังหยังเข้าเนาะสามารถแนะนำเข้ามาได้เนาะสมมุติว่า เอกสารขาเข้าเนาะเราเปิดเบิ่งเนาะว่ามีจักฉบับเนาะมีอยู่สองฉบับก็คืออ่าเลขที่ขาเข้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองเนาะ แล้วก็ ปุ่มต่างๆนี่ข้าพเจ้าจะมาแนะนำเลยเนาะแม่นตัวนี้จะเป็น อ่าเรื่องประเภทเอกสารและก็วันที่เนาะ วันที่เริ่มต้นและก็วันที่สิ้นสุดเนาะเป็นการค้นหา อ่าตามเงื่อนไขประเภทเอกสารและก็ตามเงื่อนไขของวันที่เนาะสมมุติว่าใบประกาศเนาะในวันที่ อ่าในวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดแต่ก็วันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดนี้เนาะมีจักฉบับค้นหาเบิ่งเนาะมีอยู่สองฉบับถ้าเป็นประเภท หนังสือเชิญเด้เนาะมีจักฉบับ เนาะบ่มีเนาะมันก็บ่ขึ้นมาตัวนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มข้อมูลก็คือว่าไปหาฟอร์มเนาะฟอร์ม เพิ่ม อ่าเอกสารขาเข้าเนาะมันมีหยังตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มค้นหาเนาะค้นหาข้อมูลเนาะถ้าเราบ่จื่อ อ่า อ่าบ่จื่อเลขที่ขาเข้าถ้าเราจื่อข้อมูล อ่าบางอันอยู่ในเอกสารเราก็สามารถค้นหาได้เช่นอ่าข้าพเจ้าบ่จื่อเลขที่ขาเข้าแต่ข้าพเจ้าจื่ออ่าผู้เซ็นเอกสารคือ D D F V P นี่เนาะคือผู้เซ็นนะเป็น อ่าข้อมูลตัวอย่างที่ข้าพเจ้า ป้อนมั่วลงไปเนาะมันจะขึ้นมาเลยอันนี้เป็นปุ่มค้นหาต่อมาเนาะเราสามารถเบิ่งรายละเอียดของเอกสารได้ เนาะเอกสารได้เราสามารถกดเบิ่งรายละเอียดของเอกสารได้สามารถดาวน์โหลดเอกสารได้อยู่นี่เลยเนาะแล้วก็เปิดใช้งานได้เลยเนาะกดดาวน์โหลดเบิ่ง มันจะแจ้งเตือนขึ้นมาว่าต้องการดาวน์โหลดแท้บ่เนาะมันจะขึ้นมา กลับไป ต่อมานี่เป็นการนี่จะเป็นเป็นเป็นปุ่มเพิ่มเพิ่มเอกสาร ปุ่มเพิ่มเอกสาร ว่าเราต้องการเพิ่มไฟล์เอกสารจักไฟล์ลงไปก็สามารถเพิ่มได้อยู่นี่เนาะ ต่อมามาเบิ่งปุ่มปุ่มคำสั่งเนาะมีปุ่มคำสั่งหยังแหน่ปุ่มดาวน์โหลดปุ่มเปิดเอกสารลบหรือว่าแก้ไขข้อมูลเนาะ ก็สิมีประมาณนี้ ต่อมาเอกสารขาออก เอกสารขาออกก็ คล้ายๆกันเนาะค้นหาข้อมูลตามประเภทเอกสารและก็ตามเงื่อนไขของวันที่ เนาะแล้วก็สามารถเปิดเบิ่งรายละเอียดได้เนาะ เนาะ เอกสารขาออกนี้ แล้วก็มีปุ่มเพิ่มไฟล์เอกสารเนาะ อยู่นี้ เนาะ ปุ่มเพิ่มไฟล์เอกสาร แล้วก็ปุ่มคำสั่งมีปุ่มลาวโหลด ปุ่มเปิดเบิ่งเอกสาร ปุ่มลบหรือว่าแก้ไขข้อมูล หนังสือเชิญ หนังสือเชิญนี่ก็เช่นเดียวกันเนาะ ก็สามารถเปิดเบิ่งรายละเอียดได้เนาะ เพิ่มไฟล์เอกสารได้หรือว่าเพิ่ม เอ่อ ข้อมูลเอกสารได้หรือว่าฟอร์มบันทึก อ่า หนังสือเชิญ ก็สิมีประมาณนี้เนาะ ถ้าทุกคนอยากให้ข้าพเจ้าเพิ่มเติมหยังเข้าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงแต่ส่ำนี้ขอขอบใจ